สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเทคนิคที่ว่าก็คือ การรอ confirm ก่อนการเข้าออเดอร์นะครับ ผมเป็นยังไง ลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนมือเก่าก็ผมก็เคยอธิบายมาบ้างแล้วนะครับ ผมแต่ว่ามือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองมาฟังกันได้นะครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องหากลยุทธ์ในการเทรดซะก่อนนะครับ กลยุทธ์ในการเทรดจริง ๆ มันมีมากมายครับ ผมมันมีเยอะมากเลยครับ แต่ว่า ผมจะ ยกตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ ผมก็เรื่องของคงหนีไม่พ้นเรื่องของแนวรับแนวต้านแหละครับ ผมเพราะว่าแค่เรารู้2อย่างนี้ครับ เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับผม ส่วนเรื่องของการรอ confirm นะครับ การรอ confirm ก่อนการเข้าออเดอร์หมายถึงอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในตรงนี้นะครับ เป็นกราฟทองคำนะครับ กราฟทองคำ time frame H1 นะครับ สมมุติว่าเรา นี่ครับ สมมุติเราเห็นแค่นี้นะครับ นี่ครับ เราเห็นแค่นี้เนาะ ทีนี้ให้เพื่อนๆลองหาดูครับว่า ตรงไหนเป็นแนวต้าน ตรงไหนเป็นแนวรับครับ ลองดูครับผมเนี่ยครับที่ผมให้ดูเนี่ยครับ ก็ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นแนวรับตรงบริเวณเนี่ยครับผมเนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ตรง นี้ครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งก็คือตรงนี้ โทษนะครับ นี่ฮะตรงนี้อีกแนวหนึ่งเนี่ยครับ ตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราได้แนวรับแนวต้านมาแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องรอที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของการดู confirm ของ แท่งเทียนนะครับ การดู confirm ของแท่งเทียนก็หมายถึงว่าเราจะต้องดูแท่งเทียนที่มัน มีการยืนยันซะก่อนนะครับ มีการยืนยันที่มันชัดเจนซะก่อนนะครับ เราถึงทำการเข้าออเดอร์นะครับผมถ้ามันยังไม่มีการยืนยันหรือว่ายังไม่มีแท่งเทียนแท่งไหนที่มันบ่งบอก หรือว่าเป็นการยืนยันในการเข้าออเดอร์เราก็ยังไม่เข้านะครับผม เมื่อเราได้แนวรับแนวต้านมาแล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่เราจะเทรด buy นะครับ ก็คือ ให้เรารอที่บริเวณแนวรับนะครับ แล้วก็รอให้สัญญาณให้แท่งเทียนมันลงมาที่บริเวณแนวรับ แล้วเกิดการ confirm เกิดแท่ง confirm ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยสักหนึ่งแท่งนะครับสองแท่งกำลังดีนะครับ ถ้าแท่งหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นแท่งเทียน confirm และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็คือต้องรอให้เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ สีเขียวเนาะ สีเขียวนะครับ ผมให้มันเกิดแท่งเทียนสีเขียวนะบริเวณเนี้ยเนี่ยตรงนี้ครับที่เป็นแนวรับเนี่ยครับ ถ้ามันยังไม่เกิดแท่งเทียนสีเขียวเราก็ยังไม่เข้าออเดอร์หรือว่าเราก็ยังไม่นับเป็นแท่งเทียน confirm นะครับ มาดูกันนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย ลงมาถึงแนวรับแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เกิดแท่งเทียน confirm ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียว ตรงนี้เรายังไม่เอามาใช้นะครับ เรายังไม่เอามาใช้นะครับ แล้วเราก็ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ ผมตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นแท่งเทียนสีแดงอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับเนี่ยตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแนวรับก็ตามเนี่ยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแนวรับก็ตาม มันยังมีโอกาสที่ยังลงต่อได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีแรงซื้อเข้ามาที่จะ ดันราคาหรือว่า มีแรงซื้อเข้ามาที่จะเปลี่ยนให้เป็นแท่งเทียนสีเขียวได้นะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ฉะนั้นนะครับเราจะต้องรอแท่งเทียนสีเขียว ซึ่งเป็นแท่งเทียน confirm เท่านั้นนะครับ ในการเข้าออเดอร์เนาะ แต่ว่า รอให้สักหนึ่งแท่ง แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นผมนะ ผมจะรอสองแท่งครับ ผมจะรอให้มันเกิดแท่งเทียนสีเขียวสองแท่งแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นะครับ ให้มันจบสองแท่งซะก่อนนะครับ ผมมาดูกันต่อนะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งแท่งนะครับเนี่ยครับ นี่หนึ่งแท่งนะครับ คือที่ผมบอกว่าให้รอสองแท่งเพราะอะไรครับ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะขึ้นที่ อาจจะเป็นแท่งเทียน confirm ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวเนี่ย ได้ก็จริงแต่มันอาจจะหลอกเราครับ บางทีอาจจะขึ้นมาแค่แท่งเดียวพอแท่งเทียนที่สองเนี่ยเป็นแท่งเทียนสีแดงเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ เนี่ยครับผมอย่างเช่นตรงนี้ครับเนี่ยตรงมุมเอาบริเวณเนี่ย ผมเอาบริเวณนี้เป็นแนวรับเนาะประมาณนี้นะครับแล้วเนี่ยครับ มันลงมาแล้วมันหลุดเนี่ยครับผมเนี่ยมันหลุดแนวรับเนี่ยครับเป็นแท่งเทียนสีแดงถึงแม้เป็นแท่งเทียนสีเขียวเป็นแท่งเทียน confirm ก็จริงนะครับ confirm ก็จริงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าพอดูนี่ครับเห็นไหมครับเช่นเนี่ยแท่งนี้นะครับเนี่ย แท่งนี้เป็นแท่งเทียนสีแดงเนี่ยครับผมก็คือว่า มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าเราจะรอให้มันชัดเจนจริงๆนะครับ ให้มันเกิดแท่งเทียนสีเขียวสักสองแท่งครับกำลังดีนะครับผมแบบนี้ครับแบบนี้ ให้เป็นสีเขียวสักสองแท่งนะกำลังดีนะครับผมจากนั้นนะครับ หลังจากที่แท่งเทียนสีเขียวแท่งที่2จบนะครับ ปิดนะครับผม เราค่อยเข้าออเดอร์ buy นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็ขึ้นให้เราเนี่ยครับผมอย่างเงี้ยเนี่ยฮะอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นให้เราเนี่ยครับเนี่ยครับ คือ ถามว่าแนวรับแนวต้านนะมันใช้ได้ไหมจริงๆมันใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเลยเรื่องหัวข้อการรอ confirmation ก่อนการเข้าออเดอร์นะครับตรงเนี้ย ก็คือถ้าพูดในภาษาง่ายๆเลยก็คือเรื่องการรอแท่งเทียน confirm นะการรอแท่งเทียนยืนยันนะครับยืนยันเพื่อที่จะ หาจุดเข้าที่มันแม่นยำนะครับ หาจุดเข้าที่มันแม่นยำนะครับผมแล้ว ตรงนี้คือผมยกตัวอย่างในเรื่องของ แนวรับแนวต้าน แบบเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะครับที่เรา ถ้าเรารู้ตรงแค่ว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับเพียงรู้แค่แนวรับแนวต้านก็พอนะครับผม ส่วนเรื่องของ indicator ต่างๆที่เอามาใช้กันนะครับก็ตามแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าบางทีบางคนอาจจะ ถนัดเรื่องของ indicator มากกว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าบางคนเขาก็ถนัดไม่เหมือนกันเนาะ ความถนัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เราจะไปห้ามเขาไม่ได้หรอกครับผม เราจะไปห้ามไม่ให้ใช้อย่างนั้นไม่ให้ใช้อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ นี่ครับผมลองดูครับหรือไม่นะครับถ้า เรา อันนี้ผมยกตัวอย่างแนวรับแนวต้านในแบบว่าเป็นเส้นแนวนอนนะครับ ถามว่าเส้น trend line ใช้ได้ไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับผมเส้น trend line ก็เป็นการ เส้น trend line เป็นการบ่งบอกหรือว่าเป็นการตีกรอบให้ราคานะครับผมเนี่ยครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ย ฮะ ตรงเนี้ย จริงๆนะครับถ้าเราตีนะครับให้เราตี ตรงบริเวณปลายไส้เนี่ยครับผมเนี่ยตรงบริเวณปลายไส้เนี่ยครับ อย่างน้อยนะครับสัก2จุดขึ้นไปนะครับจุดที่1อยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่2อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ สัก2จุดขึ้นไปมันก็จะได้เป็นเส้น มันก็จะได้เป็นทางเดินราคาแล้วนะครับเนี่ยครับผมเป็นทางเดินราคาเนาะ ตรงนี้จริงๆยังไม่เกิดนะครับสมมติว่ายังไม่เกิดตรงนี้ครับมันก็ยังไม่เกิด เห็นแค่นี้ก่อนนี่ครับ เห็นแค่นี้ก่อนเนี่ยครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตีเนี่ยครับผมตีลงมาเนี่ยครับตีลงมาเพื่อที่จะทำราคาหรือว่าไงคือตีให้มันมีทางเดินของราคานะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทะลุ เส้น trend line ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยครับ ฉะนั้นนะครับเนี่ยครับผมคือรอ ที่ผมเคยบอกไปว่า เรารอแท่งเทียน confirm เรารอแท่งเทียนยืนยันอย่าง จริงๆอย่างน้อยผมให้รอสัก2แท่งนะครับ แท่งหนึ่งยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ถ้า2แท่งเป็นการยืนยันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยเรามาดูนะครับ ตรงนี้1แท่ง2แท่ง แต่ว่ามันก็อาจจะมีบริเวณแนวรับตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้เป็นแนวรับก็ ราคาอาจจะไม่ลงให้เราเนี่ยครับผม ก็จริงๆที่ผมบอกก็คือต้องระวังตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ย1แท่ง2แท่ง หลังจากจบแท่งที่2ไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเข้าออเดอร์ sell ตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยครับตรงบริเวณนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็จะต้องมารอระวังเนี่ยครับ แนวรับเนี่ยครับตรงเนี้ยแต่ว่าที่มันไม่ขึ้นเนี่ยที่มันลงต่อก็คือ1มันเป็นเทรนของทิศทางขาลงเนี่ยครับ มันเป็นทิศทางขาลง แล้วมันยังมีแรงซื้อเข้ามาเยอะมันก็เลยสามารถที่จะทำราคา ให้มันลงมาได้อีกเนี่ยครับเนี่ยครับ แต่ว่าเราตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเราดูตรงการ confirm หรือว่าเราดูตรงการยืนยันของแท่งเทียนเป็นหลักนะครับ นี่นะครับมาดูต่อเนาะ นี่ครับเจอแล้วครับอันนี้แท่งที่1นะครับเนี่ยแท่งที่1นะครับ นี่ครับยังไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ นี่ฮะ นี่แท่งที่1นะครับนี่แท่งที่2นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย หลังจากจบแท่งนี้นะครับก็คือเราเข้าออเดอร์ sell ได้เลยนะครับเนี่ยครับ เราก็ต้องมารออะไรครับระวังนี่ครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับตรงนี้เป็นแนวรับ sell ได้ก็จริงแต่ว่าต้องระวังแนวรับนะครับตรงนี้เป็นแนวรับนะครับนี่ครับตรงนี้แนวรับนะครับ ดูนะครับดูว่ามันอ๋อตรงนี้มาเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ก็คือว่ากำไรนะครับเนี่ยกำไรแล้ว เนี่ยครับ เล่นแบบนี้นะครับเล่นแบบนี้เล่นง่ายๆนะครับผมก็คือเรารอให้เป็นนะครับ รอสัญญาณยืนยันจากแท่งเทียนให้เป็นนะครับผมเราต้องรอให้มันชัดเจนซะก่อนเราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเงินทุนของเรานะครับผมว่า เราจะต้องมีหลักการในการเข้าออเดอร์แต่ไม่ใช่ว่าหลักการ มันจะใช้แบบหลักการเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยพื้นฐานเลยเนี่ย แนวรับแนวต้านเนี่ยครับพื้นฐานเลยครับผมเนี่ยพื้นฐานเลย ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับผมยังไง มันใช้ไม่ยากนะครับมันใช้ไม่ยากเราก็มาฝึกกันก่อนนะครับ มาฝึกใช้กันก่อนนะครับผมอาจจะฝึกใช้จากบัญชี demo ก็ได้นะครับ หรือว่าบัญชีเซนก็ได้นะครับผมลองมาฝึกใช้กันดูนะครับนี่ครับตี trend line แบบเนี้ย ตี trend line เฉียงๆอย่างนี้ก็ได้ตี trend line แนวนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับเส้นเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยครับเนี่ยก็ได้ หาแนวรับแนวต้านนะครับผมที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะครับผมเนี่ยครับ สมมติตรงนี้นะครับอย่างเช่นแบบเนี้ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยอันนี้คือแนวรับเนี่ยครับอย่างนี้คือแนวรับ อันนี้คือแนวต้านเนี่ยครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้คือมันเป็นสัญญาณของ sideway นะครับมันก็อาจจะอยู่ในกรอบเนี่ยครับผม อาจจะอยู่ในกรอบเนี่ยครับผมเราก็รอให้มันเกิดแท่งเทียน confirm ก็คือ ลักษณะของ trend sideway เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ทั้งขาอะไรนะเล่นได้ทั้ง buy แล้วก็ทั้ง sell นะครับเพียงแต่ว่ารอให้มันเกิดสัญญาณ confirm ซะก่อนนะครับ ดูกันก่อนนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ย แนวรับนะครับ รอให้เป็นแท่งเทียนสีเขียวสักสองแท่งเนี่ยฮะอย่างเงี้ยสองแท่ง แล้วก็ buy ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรงเนี้ยแท่งเนี้ยครับ buy แล้วเป็นไงครับเนี่ยครับ buy แล้วก็ขึ้นเนี่ยครับเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเป็น sideway นะครับเป็น sideway เนาะแล้ว ราคาเนี่ยมันชนแนวต้านแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่แท่ง confirm มันยังไม่ใช่แท่งยืนยันนี่ครับ เราก็ยังไม่เข้า sell นะครับ ยังไม่เข้า sell นะครับเพราะมันเป็นแท่งสีเขียวอยู่นะ รอให้เป็นแท่งเทียนสีแดงซะก่อนนะ เนี่ยครับอันนี้หนึ่งแท่งนะครับหนึ่งแท่งนะครับ โอ้โทษนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแท่งอันนี้ยังไม่ใช่นะครับผมเนี่ย ก็เริ่มนับเนี่ยในแท่งที่หนึ่งแล้วจริงๆมันก็ไม่เป็นแท่งสีแดงแบบสองแท่งติดต่อกันอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะยังไม่เข้าเงื่อนไขที่เราวางเอาไว้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับลองดู ลองไปทดสอบกันดูนะครับผมเพื่อนๆครับลองดูนะครับผมก็ ยังไงจริงๆเทคนิคนี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับผมเพียงแต่ว่าเรารอให้มันมี แท่งเทียนยืนยันซะก่อนนะครับโอเคครับผมยังไงก็ผมขอฝากนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ